วันนี้นะคะเราอยู่กับ Toyota Revo Prerunner สองจุดแปด จี ปี สองพันสิบเก้า คันนี้นะคะ ออปชั่นภายในจัดโคตรเต็มโคตรแน่นโคตรฉ่ำนะคะพี่ๆค่ะกับราคาที่ดีสุดๆเลยนะคะคันนี้นะคะรายละเอียดต่างๆ detail ต่างๆนะคะและของแถมฉ่ำๆในคลิปนี้มีให้แน่นอนนะคะคลิปเต็มรายละเอียดเต็มจะเป็นยังไงนะคะบอกได้เลยนะคะว่าภายในโคตรคุ้มนะคะดูคลิปนี้ให้จบนะคะลูกหมูมีโปรโมชั่นดีๆมาให้พี่ๆด้วยนะคะเราไปชมคลิปเต็มกันได้เลยค่ะ
Okay, let's go.
สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกท่านเลยนะคะกลับมาพบกับลูกหมูเพชรยนต์อีกเช่นเคยนะคะวันนี้ลูกหมูประจำการอยู่ที่สาขาหนึ่งเหมือนเดิมนะคะของบริษัทเพชรยนต์รถมือสองนั่นเองนะคะเป็นบริษัทที่ใหญ่ที่สุดในย่านมีนบุรีแล้วนะคะวันนี้นะคะเราพามาชมนะคะ Toyota Revo Prerunner สองจุดแปด จี ปี สองพันสิบเก้า คันนี้ใครอยากมาดูรถด้วยตัวเองมาได้เลยนะคะอยู่ถนนเสรีไทยพี่ๆขาซอยเสรีไทยหกสิบแปดแยกหนึ่งเลี้ยวซ้ายเข้ามานะคะจะเจอบริษัทของเราเลยนะคะอยู่เขตมีนบุรีกรุงเทพนั่นเองนะคะใครสนใจมาดูรถด้วยตัวเองทักหาลูกหมูได้เลยนะคะเบอร์ทิ้งไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะคะสามารถแอดไลน์ได้นะคะเดี๋ยวส่งพิกัดให้นะคะแต่สำหรับใครนะคะที่ไม่สะดวกเดินทางมาหรืออยู่ต่างจังหวัดนะคะแต่อยากได้รถไปใช้แบบนี้นะคะทางเรานะคะมีบริการวิ่งเซ็นไฟแนนซ์ให้บริการส่งรถสไลด์ให้นะคะดูคลิปนี้ประกอบการตัดสินใจในการซื้อได้เลยนะคะรายละเอียด detail ต่างๆนะคะจัดให้เต็มๆครบๆแน่นๆแน่นอนนะคะตัวโครงสร้างต่างๆภายในภายนอกเป็นยังไงนะคะวันนี้มารีวิวให้แบบละเอียดเลยนะคะ บอกก่อนเลยว่าบริษัทของเรานะคะมีแต่รถเกรด เอ ทั้งนั้นนะคะการันตีโครงสร้างให้นะคะประวัติศูนย์เช็คได้ทุกคัน นะคะไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกับสีกอใหม่เล่มชำรุดสูญหายแน่นอนนะคะรับประกันเลยนะคะพี่ๆซื้อรถไปนะคะซื้อจากลูกหมูเพชรยนต์นะคะรับประกันเลยนะคะจะได้ทั้งรถคุณภาพดีและได้ความสบายใจด้วยนะคะซื้อรถมือสองทั้งทีนะคะซื้อกับเต็นท์ที่ไว้ใจได้นะคะซื้อกับเซลล์ที่ดูรถเป็นนะคะซื้อกับลูกหมูเพชรยนต์เท่านั้นใครสนใจติดต่อมาได้เลยนะคะทั้งเบอร์ทั้งไลน์นะคะแอดได้หมดเลยนะคะพี่ๆขาทิ้งไว้ให้แล้วที่ข้างๆเลยนะอ่ะคันนี้นะคะเป็นตัว Revo นะคะ Prerunner สองจุดแปด จี ปี สองพันสิบเก้า คันนี้นะคะราคา หกแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน นะคะผ่อนเริ่มต้นที่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน หน่อยๆเท่านั้นเองนะคะสำหรับใครอยากได้ดอกเบี้ยพิเศษนะคะบอกก่อนเลยนะคะพนักงานประจำนะคะอายุงานหนึ่งปีขึ้นไปนะคะมีประกันสังคมรับเงินผ่านบัญชีมีสลิปเงินเดือนหรือหนังสือรับรองเงินเดือนนะคะข้าราชการนะรัฐวิสาหกิจนะคะบอกเลยรับไปเลยดอกเบี้ยพิเศษ สองจุดเจ็ดเก้า สี่ ปีเต็มนะคะผ่อนแบบเบาๆไปเลยนะคะพี่ๆค่ะ ที่คำนวณค่างวดให้ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน นี้คือคำนวณดอกเบี้ยปกติให้นะคะ พี่ๆค่ะแจ้งตรงนี้ไว้ก่อนเลยนะคะ ว่าเป็นดอกเบี้ยปกตินะคะ ที่ผ่อน หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน นะคะ แต่สำหรับใครที่ได้ดอกเบี้ยพิเศษนะคะ สองจุดเจ็ดเก้า ค่างวดก็จะลดลงมาอีกนะคะ พี่ๆค่ะ อันนี้อธิบายให้กระจ่างกันเลยนะคะ เวลาพี่ๆมาหน้างานนะคะ จะได้ไม่ต้องตกใจหรือเสียความรู้สึกด้วยว่าเซลล์โกหกเนาะ โอเคนะคะ แต่สำหรับใครนะคะที่อยากได้ดอกเบี้ยพิเศษที่ไม่ใช่สามอาชีพนี้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นค้าขายนะคะ รับเหมาก่อสร้างนะคะ ขอมีเอกสารยืนยันรายได้ชัดเจนนะคะ เกษตรกรมีเล่มเขียวนะคะ ค้าขายมีหน้าร้านนะคะ มีสต็อกไม่มีสต็อกอะไรก็ว่ากันไป ขอให้ตรวจสอบได้นะคะ ขอแค่มีเครดิตผ่อนดีผ่อนตรงนะคะ พี่ๆขาหกเดือนถึงหนึ่งปีขึ้นไปนะคะ ก็ได้รับดอกเบี้ยพิเศษเช่นเดียวกันนะ ไม่ต้องน้อยใจไปนะคะ ลูกหมูบอกเลยนะคะ ว่าช่วยทุกคันดันทุกเคสแน่นอน ใครสนใจนะคะ ทักหรือโทรมาสอบถามกันได้นะคะ ว่าอาชีพที่ทำอยู่นั้นสามารถออกรถได้ไหมนะคะ บอกเลยไลน์แมนนะคะ พ่อค้าขายลูกชิ้นปิ้งนะคะ ที่เป็นรถพ่วงข้างลูกหมูก็ดันจนผ่านมาแล้วนะคะ ใครอยากออกรถกับลูกหมูนะคะ มาได้เลย ของแถมฉ่ำๆให้ทุกคนแน่นอนบอกเลยนะคะ เดี๋ยวจะเอารีวิวมาฝากกันนะคะอ่ะเดี๋ยวเรามาเข้าเรื่องของตัวรถกันบ้างนะคะ ตัวรถคันนี้นะคะ เป็นเครื่อง สองจุดแปด นะคะ ด้านหน้าเนี่ยได้เป็นไฟโปรเจคเตอร์แบบนี้แล้วนะคะ พี่ๆค่ะ ได้เป็นไฟโปรเจคเตอร์แบบนี้นะคะ มีไฟเลี้ยวในตัวนะคะ มีไฟ daytime ให้แล้วเรียบร้อยนะคะ ไฟตัดหมอกคู่ล่างนะคะ กระจังหน้าสีดำตัดกับตัวรถแบบนี้นะคะ สวยๆเลยนะคะ คันนี้เป็นทรงหน้าหล่อแล้วเรียบร้อยนะคะ สันเหลี่ยมตัวรถพี่ๆขาเงาเงาคมๆไม่มีร่องรอยเลยนะ คันนี้นะคะได้เป็นยางปี สองพันยี่สิบสาม นะคะ นี่ ได้เป็นยางปี สองพันยี่สิบสาม แม็กเดิมมาจากโรงงานเลยนะคะ เบ้าซุ้มล้อนะคะ แนบชิดสนิทแบบนี้ไม่มีร่องรอยเลยนะคะ ตัวเบ้าโช้คค่ะพี่ๆขาเดิมๆเลยนะคะ เราถ่ายให้ดูภายในให้เห็นแบบละเอียดแบบนี้เลยนะคะ หัวน็อตไม่มีรอยขันไม่มีรอยไขแบบนี้นะคะ เป็นรถโครงสร้างเดิมไม่มีชนหนักมาแน่นอน รับประกันการันตีให้เลยนะคะ พี่ๆขาบอกเลยใครอยากได้รถนะคะ ต้องออกกับลูกหมูเท่านั้นนะคะ ยิ่งเป็นรถกระบะนะคะ ที่เราเอาไปใช้งานกันเนี่ย เราก็ต้องหารถที่มันดีๆ ถูกไหมคะ ต้องเป็นรถที่มีคุณภาพเท่านั้นเนาะอ่ะเดี๋ยวพาดูภายด้านหลังกันก่อนนะคะ ก่อนที่เราจะเข้าภายในตัวรถนะคะ ด้านหลังคันนี้นะคะ มีกล้องหลังให้แล้วเรียบร้อยนะคะคันนี้ นี่นะคะ มีกล้องหลังให้แล้วเรียบร้อยแบบนี้เลยนะคะ ทะเบียนนะคะ เดี๋ยวเปลี่ยนเป็นของกรุงเทพให้นะคะ ไม่มีค่าใช้จ่ายแน่นอนรับประกันนะคะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูส่วนภายในตัวรถกันบ้างนะคะ คันนี้นะคะได้เป็นแบบ push start แล้วนะคะ เพราะว่าได้เป็นเกียร์ออโต้ด้วยนะคะ อย่างแรกนะคะที่จะให้ดูนะคะ ก่อนที่จะเข้าภายในตัวรถนะคะ ให้ดู นะเสาบีนะคะ หัวน็อตต่างๆเดิมๆทั้งคันค่ะพี่ๆค่ะไม่มีรอยพ่นสีทับแบบนี้ ไม่มีรอยขัน ไม่มีรอยไขเลยนะคะ เดิมๆทั้งคันแน่นอน การันตีเป็นรถเกรด เอ ค่ะพี่ๆค่ะสติกเกอร์ต่างๆไม่มีรอยพ่นสีทับแบบนี้นะคะ ตัวโครงสร้างรถนะคะ สามารถแกะดูได้นะคะ พี่ๆค่ะแกะให้ดูแบบนี้เลยนะคะ เพื่อยืนยันว่ารถของเราไม่มีร่องรอยการชนหนักมาแน่นอนนะคะ เม็ดองเม็ดอาร์ตต่างๆ ค่ะพี่เรียงกันสวยๆงามๆแบบนี้ไม่มีรอยบุบเลยนะคะ นี่นะคะกล้าเปิดให้พี่ๆดูนะคะเพราะมั่นใจในรถของบริษัทของเรานะคะว่าเป็นรถเกรด เอ แน่นอนนะคะออปชั่นต่างๆนะคะกระจกปรับปรับปิดแบบไฟฟ้าเรียบร้อยแล้วนะคะ กระจกนะคะสามารถปรับเปิดปิดออโต้ได้แล้วเรียบร้อยนะคะคันนี้ได้เป็นเบาะหนังสีดำแบบนี้นะคะและ ฝั่งคนขับนะคะได้เป็นเบาะไฟฟ้าแล้วนะคะได้เป็นเบาะไฟฟ้าด้วยนะคะเดี๋ยวเราพาไปชมภายในกันนะคะอ่ะขออนุญาตโยกตัวขึ้นมานะคะเพราะรถมันค่อนข้างสูงเนาะอ่ะเดี๋ยวขออนุญาตสตาร์ทรถให้พี่ๆได้ชมกัน อ่า เดี๋ยวเรามาชมกันนะคะภายในจะเป็นยังไงบ้างนะคะพี่ๆขาคันนี้นะคะได้พวงมาลัย multifunction แบบนี้เลยนะคะได้เป็นพวงมาลัย multifunction แบบนี้นะคะคันนี้เลขไมล์อยู่ที่ เจ็ดหมื่นเก้าพันแปดร้อยสิบแปด กิโลเท่านั้นนะคะไมล์เดิมนะคะไม่มีกลับไมล์ไม่มีกอไมล์แน่นอนนะคะฝั่งนี้นะคะก็จะเป็นจอ touch screen มีกล้องถอยให้นะคะเดี๋ยวเรา ทำให้ดู อ่ะ กล้องถอยใช้ได้ปกติเห็นไหมคะพี่ๆคะมีกล้องถอยให้นะคะคันนี้ได้เป็นแอร์ออโต้แล้วนะคะได้เป็นเกียร์ออโต้นะคะ Eco Mode Power Mode มีให้ตามนี้เลยนะคะคอนโซลต่างๆนะคะพี่ๆสะอาดแล้วเรียบร้อยนะคะพร้อมใช้งานเลยสำหรับใครอยากได้คันนี้นะคะ หกแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน นะคะผ่อนที่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน เท่านั้นนะคะพี่ๆค่ะใครอยากได้รีบทักรีบโทรหาลูกหมูได้เลยนะคะด้านหลังมีเป็นประมาณนี้เลยนะคะได้เป็นเบาะหนังสีดำเหมือนกันเลยนะคะข้อดีของเบาะหนังสีดำคือเวลาน้ำหกแล้วนะคะสามารถทำความสะอาดง่ายนะคะพี่ๆขาไม่เป็นคราบด้วยนะคะแถมนะคะยังไม่มีกลิ่นด้วยนะคะอันนี้คือข้อดีของเบาะหนังนะคะแจ้งให้ให้ทราบกันเนาะคันนี้นะคะได้เป็นกุญแจแบบนี้แล้ว นะคะได้เป็นกุญแจแบบนี้นะคะเป็น ปุ่ม push start แบบนี้นะคะไม่ต้องใช้กุญแจเลยนะคะใช้งานก็ง่ายนะคะได้เป็นเกียร์ออโต้ด้วยขับสบายนะคะเดินทางไกลได้สบายเลยนะคะพี่ๆค่ะอ่ะเดี๋ยวเราไปชมกันต่อ ด้านหลังนะคะเดี๋ยวเราพาไปชมด้านหลังกันนะคะคันนี้เป็นตัวยกสูงเนาะขออนุญาตกระโดดนิดนึงนะคะอ่ะ อ่ะด้านหลังนะคะก็จะมีแอร์ให้สองจุดแบบนี้เลยนะคะ นี่นะคะได้เป็นเบาะหนังกว้างขวางค่ะพี่ๆค่ะเบาะหนังสีดำแบบนี้นะคะสวยงามจริงๆนะคะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูนะคะเลขโค้ดนะคะเห็นกันไหมเลขโค้ดเดิมมาจากโรงงานแบบนี้นะคะไม่มีร่องรอยการตอกหรือการปกปิดทับอะไรทั้งสิ้นนะคะหัวน็อตต่างๆเดิมๆเลยนะคะโค้ดจากคัสซีนะคะเดิมๆแบบนี้นะคะแหนบนะคะก็จะอยู่ตรงนี้ นะคะให้ดูตัวโครงสร้างต่างๆนะคะพี่ๆไม่มีร่องรอยเลยคันนี้นะสวยๆงามๆแบบนี้นะคะอ่ะเดี๋ยวเราไปดูนะคะตัวเพลากลางกัน นะคะให้ดูด้านหลังนะคะด้านท้ายกันนะคะได้เป็นแบบนี้เลยนะคะมียางอะไหล่ให้พร้อมนะคะแหนบสองข้างยังอยู่ครบนะคะเพลากลางนะคะมียางอะไหล่เรียบร้อยนะคะสวยๆงามๆแบบนี้พี่ๆค่ะ หกแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน นะคะผ่อนที่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน เท่านั้นใครสนใจรีบทักหาลูกหมูได้เลยนะคะเดี๋ยวเราพาไปดูหน้าห้องเครื่องกันนะคะว่าจะมีรอยเยิ้มไหมนะคะพาให้ชมแบบเต็มๆกันเลยนะคะ อ่ะเดี๋ยวเรามาชมกันที่หน้าห้องเครื่องต่อนะคะ อย่างแรกนะคะ ให้ดูโครงสร้างต่างๆก่อนเลยนะคะ คันนี้เดิมๆทั้งคันนะคะ หัวน็อตต่างๆ ไม่มีรอยขันไม่มีรอยไขนะคะ ดูได้เลย เคาะดูได้นะคะ เม็ดองเม็ดอาร์ตยังเรียงสวยกันแบบนี้เลย นะคะ ไม่มีร่องรอยเลยเห็นไหมคะพี่ๆคะ นี่ นะคะ คันนี้เป็นเครื่อง สองจุดแปด นะคะ พี่ๆคะค่อนข้างประหยัดน้ำมันเลยก็ว่าได้ อ่ะขอโทษทีนะคะ พอดีเมื่อกี้ติดสายลูกค้านะคะอ่ะเรามาดูตรงเครื่องยนต์กันนะคะ บอกไว้ก่อนเลยนะคะ พวกของเหลวต่างๆ พวกแบตเตอรี่นะคะ ลูกหมูเช็คให้ใหม่หมดเลยนะคะ เปลี่ยนถ่ายให้ใหม่หมดนะคะ ไม่ว่าจะเป็นน้ำมันเครื่อง น้ำมันเกียร์ต่างๆนะคะ เปลี่ยนให้ใหม่หมดเลยนะคะสำหรับใครนะคะที่คิดว่าอยากจะออกรถคันนี้จริงๆนะคะ บอกเลยลูกหมูจัดเต็มให้แน่นอนกับของแถมนะคะพี่ๆค่ะของเหลวต่างๆเปลี่ยนให้ใหม่หมดนะคะ แบตเสื่อมเปลี่ยนให้ใหม่นะคะ ถ้ายางมันเสื่อมก็เปลี่ยนให้ใหม่สีเส้นเลยนะคะ บอกเลยว่าอะไรไม่ดีลูกหมูเก็บงานให้หมดเลยนะคะ พี่ๆเอารถไปใช้ให้สบายใจไม่ต้องไปทำอะไรแล้วนะคะ แถมนะคะ ประกันฉุกเฉินอีกหนึ่งปีนะคะ มูลค่า ห้าพัน บาทนะคะ ในกรณีที่รถเสียกลางถนนนะคะ เกิดรถน้ำมันหมดนะคะ แบตหมดยางแตกอะไรก็แล้วแต่นะคะ มีบริการรถสไลด์ให้ฟรีหนึ่งปีเต็มไม่จำกัดจำนวนครั้งนะคะ พี่ๆก็น่าจะทราบกันดีอยู่แล้วเนาะเรียกรถสไลด์ครั้งหนึ่งก็สตาร์ทที่ สองพัน สามพัน แล้วนะคะ อันนี้ลูกหมู support ให้เลยนะคะ ฟรีหนึ่งปีเต็มไม่จำกัดจำนวนครั้งนะคะ พี่ๆค่ะใครอยากได้รีบทักหาลูกหมูได้เลยนะสำหรับใครที่สนใจคันนี้นะคะ อย่าลืมทักหาลูกหมูได้เลยนะคะ เดี๋ยววันนี้ลูกหมูขอตัวไปดูแลลูกค้าก่อนละกันนะคะ ลูกค้ามาแล้วนะคะ เดี๋ยวฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ กดติดตามช่องนี้ไว้ด้วยนะคะ เดี๋ยวจะมาอัพคลิปใหม่ให้ดูกันอีกรอบหนึ่งนะคะ วันนี้ลูกหมูขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ